มาอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะพามาดูนักดำน้ำนะครับ หากุ้ง แล้วไม่ใช่กุ้งธรรมดาด้วยนะครับ เป็นกุ้งมังกรนะครับ มีทั้งกุ้งมังกรสีแดงที่สวยมาก แล้วก็กุ้งมังกรเจ็ดสี มาดูกันเลย ดูครับ อยู่ในซอกหินเลยครับ โอ้โห ชอบมากเลยอะ ทะเลเนี่ย ธรรมชาติมากเลยนะครับ จ้อง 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 ดูสิ โอ้โห เป็นเกาะแซจูนะครับ ที่ประเทศเกาหลีนะครับ สวยนะครับ เริ่มมาแล้ว ทะเลสวยงาม แล้วก็วัตถุดิบเยอะมากเลยครับ มีทั้งกุ้ง ทั้งปู ทั้งหอย ทั้งปลา แล้วก็ปลิง เรียบร้อยครับ โอ้ นี่แหละครับ กุ้งมังกรเจ็ดสีครับ ตัวเบ้อเร่อเลย จะได้หรือไม่ตัวนี้ ใช้ครีมอ่ะ โอ้ย จับแล้ว จับแล้ว ตัวนี้เรียบร้อย อ่ะ เรียบร้อยสองตัว ตัวนี้ล่ะ อยู่ในซอกหินนะครับ ตัวนี้ ตัวเขืองเลย โอ้ย หลุด โอ้ เสียใจเลยนะครับ โยนครีมออกไปเลย เอาตัวใหม่ ตัวใหม่ ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าตัวตะกี้นะ อยู่ในซอกลึกด้วย มาลุ้นกัน ค่อยๆ จับนะครับ โอ้ คราวนี้น่าจะล็อกเต็มหัวเลยล่ะ น่าจะหลุดยากเลยล่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ ใจเย็น ไม่มีที่ไปละ เรียบร้อย มับเข้าให้ ขยับครีมทีนึงแน่น โอ้โห ตัวใหญ่ตัวนี้ เรียบร้อยครับ เยี่ยม